สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้มาตอบคำถาม <coughs> ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะคำถามมาจากใต้คลิปของพวกคุณที่คุณถามมา อาจารย์ก็เอามาถามให้ แล้วก็ตอบให้นะจ๊ะ <coughs> มากันที่ธาตุ ธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ มาเป็นธาตุสุดท้ายแล้ว อ่ามาดูกันว่า ความอ่ากับกับคำถามกับคำถามความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ทำไมถึงไม่ชัดเจน เขาอยากชัดเจนไหมและคุณล่ะอยากชัดเจนไหม อ่ะมาดูกัน น้ำกรกฎมีนพฤศจิกค่ะขอดูตัวตนของคุณก่อนว่าสถานการณ์ของคุณณตอนนี้ชีวิตคุณเป็นอย่างไรบ้างชีวิตของคุณชีวิตของเขาชีวิตของเราเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ อ่ะ มาดูสิน้ำขอพลังงานหลักของคุณก่อนหนึ่งใบ สี่เหรียญค่ะการกักการไม่บอกความรู้สึกสามถ้วย เจ็ดดาบมีใครทำอะไรลับหลังคุณหรือคุณทำอะไรลับหลังใครไหมจ๊ะ จะมูนมากันครบเลย <laughs> มากันครบเลย โอ้ยไพ่แต่ละใบ ไม่ต้องไม่ต้องถามต่อแล้วบ้างเนี่ยไพ่แต่ละใบออกมาในลักษณะแบบนี้เอางี้หนึ่งคุณอาจจะเป็นผู้ถูกกระทำหรือคุณไม่ชัดเจนกับเขาเพราะอะไรเออประมาณนั้นละกัน ไพ่ของสี่เหรียญค่ะสี่เหรียญคือการกักความรู้สึกไม่บอกความจริงหรือบอกไม่หมดแล้วมันมีเจ็ดดาบด้วยสามถ้วยในความรักความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมาในอดีตปัจจุบันหรือณตอนนี้มันมีความสัมพันธ์ที่เป็นสามถ้วยขึ้นไปมีคนสามคนนะไหมสามคนสามความญาติเขาอาจจะไม่ชอบคุณพ่อแม่เขาอาจจะไม่ชอบคุณหรือเพื่อนเขาอาจจะไม่ชอบคุณอะไรหรือเขาอาจจะเมียเขาอาจจะไม่ชอบคุณ <laughs> คือคุณกับเขาอาจจะเป็นเป็นเพื่อนสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัยหรือไปเจอกันงานงานปาร์ตี้ก็ได้หรือเป็นเพื่อนกันมาก่อนและพัฒนาความสัมพันธ์ในบางคนเคย อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ถึงอยากจะตบจะแต่งกันอะจะตบจะแต่งอะเป็นลักษณะของการใครเขาไปแต่งงานเขาไปแต่งงานแล้วปะเขาหนีคุณไปแต่งงานไหม มันมีไพ่ของ Four of Wands มา คุณอยากกักเขาไว้ในความรู้สึกนี้คุณเองไม่ค่อยไว้ใจเขาหรอกจริงๆแล้วในความสัมพันธ์เนี้ย คุณเหมือนก็รู้เหมือนกันว่าเขาทำอะไรลับหลังหรือแทงข้างหลังคุณหรือเขามีความลับที่ปิดบังซ่อนเร้นคุณรู้อยู่กับใจตั้งแต่แรกแล้วล่ะว่าเขาอาจจะไม่ได้เต็มที่กับคุณหรือว่าเขาอาจจะมีคนในใจอยู่แล้วประมาณนั้นเพราะที่ผ่านมาสิ่งที่เขาทำกับคุณก็เหมือนคุณวิ่งตามเขาอยู่ฝ่ายเดียวลักษณะของการวิ่งตามจริงๆคุณรู้ได้ด้วยตัวคุณเองนั่นแหละว่าความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงแต่คุณอาจจะไม่ยอมรับหรือก็ยังหรือพยายามจะเอาชนะใจเขาด้วยการทำอะไรเพื่อเขาก็ได้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ อยากกักเขาไว้หรือเขาอยากกักเราไว้ไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้ไพ่สลับกันได้นะคะ สิบ สิบเหรียญคุณมีครอบครัวแล้วหรือเขามีครอบครัวกันแล้วคะใครเป็นคนมีไพ่สลับกันได้นะอย่างที่บอก สถานการณ์ของคุณเซฟดาบนอนจมกองเลือดอยู่ตรงนี้เลย หรือคุณกับเขาอาจจะเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนแล้วมีคนมาแทรกกลางระหว่างเราไหม เป็นความเป็นการแทรกกลางแล้วทำให้คุณในความสัมพันธ์ของคุณนั้นจบสิ้นลง คุณเองก็ไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์แบบนั้นเนาะเหมือนว่าเราวิ่งตามเขาเราเราเสียศักดิ์ศรีเราไม่มีศักดิ์ศรีเลยเพราะตัวเราเองจริงๆเราก็มีพร้อมนะมีถึงเก้าถ้วยมีถึงสิบเหรียญมีพร้อมทุกอย่างแต่มันเจ็บอะเพราะรักเขาอะมันเจ็บคุณอาจจะโดนหักหลังโดนทรยศโดนหลอก หลอกอาจจะพูดเขาอาจจะพูดไม่จริงในความสัมพันธ์นี้ก็ได้หรือคุณอาจจะเป็นผู้กระทำก็ได้นะคุณอาจจะเป็นผู้กระทำเขาก็ได้ ในความสัมพันธ์นี้มันมีความคลุมเครือมันมีความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจมันมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นมานานแล้วล่ะและคุณรับรู้แล้วแต่เพียงแต่คุณก็อาจจะไม่พูดคุณอาจจะปล่อยๆคุณก็อาจจะ ไม่แสดงอาการอะไรมากเพราะว่าคุณอยากคงไว้ในสถานการณ์ของความเป็นครอบครัวการแต่งงาน หรือความรักที่มั่นคงคุณพยายามประคับประคองความสัมพันธ์นี้มาเนิ่นนานแต่มันถึงคราวสุดละสิบดาบ มันจบสิ้นละมันมีการเลิกราเหมือนคุณทนมานานและคุณบอกว่าคุณไม่ทนอีกแล้วสี่จะไม่ทนละสี่จะไม่ทนละในการประคับประคองเหมือนเราพยายามประคับประคองฝ่ายเดียวซึ่งอีกฝ่ายไม่ค่อยให้ความร่วมมือเลยเพราะฉะนั้นคุณบอกว่าคุณจะไม่อดทนกับความสัมพันธ์นี้อีกแล้ว รออะไรอยู่รอคนเก่ารอคนการอคนที่จากไปรอให้เขาสำนึกได้รอให้เขาสำนึกผิดรอให้เขากลับมาเหรอใช่เหรอ คุณรู้สึกว่าคุณเป็นผู้ให้ให้อะไรให้ใจให้การดูแลให้ความช่วยเหลือให้ทุกอย่างกับความสัมพันธ์นี้ให้ทุกอย่างให้อะไรได้บ้างล่ะเช่นให้ให้ ความรู้สึก ให้ทุกอย่างให้ความรักก็ได้ แต่ว่าคุณไม่ได้อะไรสิ่งที่ได้คือสิบดาบความเจ็บช้ำการถูกแทงข้างหลังการถูกทรยศหักหลังเออเหมือนเราเบื่อกับการที่จะต้องทำในสิ่งนี้ละ The Death มันจบลงไปแล้วคุณอาจจะคุยกับพฤศจิก น้ำกรกฎมีนพฤศจิกแต่เขาคนนี้ยังวนเวียนไปไปกับกับวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่ในชีวิตของคุณหรือว่าเขายังเลือกไม่ได้ในความสัมพันธ์นี้ เขาเลือกไม่ได้หรือคุณเลือกไม่ได้ไม่รู้ว่าไพ่เป็น vice versa ได้ในบางครั้งบอกแล้วสลับกันเอาเอง คุณอาจจะคุยกับราศีมีน หรือคุณอาจจะไปเจอกับคนที่ มากๆอาจจะไม่รู้จักพออยู่ใกล้ใครก็หวั่นไหวกับคนคนนั้นและคนคนนี้ค่อนข้างจะมีโปรไฟล์ที่ดีคนเข้าหาเขาเยอะอยู่มันทำให้เขาเลยมี choice เข้ามาเยอะแยะแต่คุณอาจจะเป็นครอบครัวหรือเปล่าคุณอาจจะเป็นครอบครัวการคบกันมานาน เหมือนว่าเขาขอโอกาสคุณไหม เขากลับมาเพื่อขอโอกาสคุณหรือเปล่า กับการที่บางคนจบไปแล้ว ซึ่งมันเหนื่อย ความสัมพันธ์นี้เหนื่อยมาเนิ่นนาน เป็นความรู้สึกเหนื่อย ที่ต้องแบกรับความเจ็บปวด ที่ต้องแบกรับความทุกข์ ที่ต้องคอยพยายามประคับประคองอยู่ฝ่ายเดียว มันเป็นลักษณะแบบนั้นไหม อารมณ์ของการทน มันทนจน เกินจะทน เขาเรียกทนจนเกินจะทน ไม่อยากฝืนใจ ไม่อยากรับรู้อะไรอีกแล้ว ไม่อยากจะทนกับความสัมพันธ์นี้อีกแล้ว อยากหลุดไปกับความสัมพันธ์นี้แล้ว เออ ประมาณนั้นหรือเปล่า สถานการณ์ของคุณ คุณมีความเสียใจกับคนที่ทรยศหักหลัง คนแทงข้างหลัง ไม่คิดไม่ขวัญว่าคนที่เรารัก จะแทงเราได้ลงคอ คนที่เรารักจะทรยศหักหลัง คนที่เรารักจะปั่นใจจะโกหกหลอกลวงเรา ประมาณนั้น นั่นคือสถานการณ์ของคุณน้ำ อ่ะ ไปที่เขาสิ หลังจากที่จบกันไปแล้ว ไม่พูดไม่คุยกันแล้ว ในบางสิ่งบางอย่าง ที่มัน มันยังบางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คาราคาซัง บางคนจบแล้วแต่ไม่เลิกกันสักทียังวนไปวนกลับกันอยู่ บางคนยังเลิกกันไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาด เขาเป็นยังไงบ้างชีวิตเขา ชีวิตเขาเป็นอย่างไรบ้าง ไปดูชีวิตเขากัน สองไม้เท้าค่ะ The Wheel of Fortune The Lover เขารักคุณ uh, The Hangman สี่ดาบ ชีวิตเขาเป็นอย่างไรเหรอ ชีวิตเขาค่อนข้างจะทุกข์อยู่นะ ทุกข์ Hangman คือการแขวนตัว ถ้าคุณ ถ้าคุณไปจับได้ว่าเขามีคนอื่น ถามว่าเขารักคุณไหม เขาก็จะบอกว่าเขารักคุณนะ แต่เขารักคุณเนี่ยเขาอยากให้จักรวาล ให้จักรวาลเนี่ยหมุนคุณกลับมาในความรักความสัมพันธ์นี้อีกสักครั้งได้ไหม ให้จักรวาลพัดพากงล้อแห่งโชคชะตานี้ พัดพาคุณกลับมาและให้อภัยเขาได้ไหม เขาบอกว่าเขายังรักคุณและเขายังรอคุณอยู่ สี่ดาบคือการเจ็บการนอนนิ่ง บางทีเขาอาจจะไม่สบายก็ได้ทั้งมาทั้ง The Hangman กับสี่ดาบ คนคนนี้อาจจะไม่สบายนะคะ <coughs> มาดูกันต่อซิว่าเขารออะไรอยู่คะ เขารอให้จักรวาลนอกจากรอให้จักรวาลหมุนมา เขาเขาอยากมีคุณไว้ในชีวิตค่ะ อยากมี แต่เขายังทำอะไรลับหลังคุณอยู่เลย หรือคุณทำอะไรลับหลังเขามาด้วยเจ็ดดาบ การแอบย่องย่องไม่ซื่อ ไม่ซื่อสัตย์ต่อการกระทำ คือการแอบย่องย่องลักลอบเนี่ย คือการที่ทำอะไรไม่ตรง ปากกับใจไม่ตรงกัน พูดอย่างทำอย่างประมาณนั้น Ace of Swords มีการบล็อกไหมบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกใจกันเกิดขึ้น หรือเขาอยากส่งข้อความหาคุณ เพื่อต้องการพูดและคุยและเคลียร์ กับสถานการณ์นี้ The Emperor ค่ะ เขาอาจจะนิ่งเฉยใส่คุณ เขาอาจจะเป็นผู้ชายสัก ถ้าเป็นผู้ชายก็อายุสัก สี่สิบห้า ปี ห้าสิบ ปีขึ้นไป เป็นพ่อไม้ก็ได้เป็นแม่ไม้ก็ได้เป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้นะคะคนคนนี้อาจจะมีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะทำงานราชการทำงานในองค์กรใหญ่ๆหรือทำงานกับการต่างประเทศเป็นเจ้านายคนทีเดียวเป็นชนชอบสั่งคนอื่นชอบสั่งชอบควบคุม control คนอื่น ชอบให้คนอื่นอยู่ในอำนาจเป็นคนที่มีบุญบารมีวาสนาอยู่พอสมควรทีเดียว สิบเหรียญเขามีครอบครัวแล้วหรอคะ คนคนนี้มีครอบครัวแล้วหรือเปล่า สี่เขาปันใจไหมถ้าเขามีในกรณีที่ถ้าเขามีครอบครัวแล้ว คุณกับเขาก็เป็นครอบครัวกันมาก่อนน่าจะเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยกันเปล่าเออ ขอดูสี่ดาบค่ะ สี่ดาบสี่ถ้วยเขามีคนเข้ามาในความสัมพันธ์นะแต่ตอนนี้ไม่เอาค่อนข้างจะคิดมากเกี่ยวกับคุณและรอคอยคุณอยู่เพราะเขาบอกเขารักคุณอะ เขาอยากจะให้คุณกลับมา เหมือนเดิม เป็นผู้ให้กลับมาอยู่ในตรงนี้เหมือนเดิมได้ไหม เขาทบทวนความสัมพันธ์ที่ผ่านมาแล้วว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาระหว่างเรานั้น ใช่เขาอาจจะแทงข้างหลังคุณหรือเขาอาจจะไม่ไว้เนื้อเชื่อใจคุณก็ได้เขาอาจจะคิดว่าคุณแทงข้างหลังเขาก็ได้นะคะมันเป็นความกังวลใจเขาไม่มีความสุขมีความรักในความลับและความลับอาจจะถูกเปิดเผยขึ้นมาทำให้เขาไม่มีความสุขเขาอยากกักคุณไว้ในความสัมพันธ์คนคนนี้อาจจะไม่ค่อยพูดไม่หวานขวานผ่าซากตรงไปตรงมาหรือเวลานิ่งก็เฉยเฉยมากแต่เวลาหึงคนคนนี้นำเวลาหึงหึงแรงหวงแรง เขาอาจจะอยากมีคุณไว้ในชีวิตแต่เขาไม่ได้พูดความรู้สึกของเขาให้คุณได้รับรู้หรอกว่าเขาชอบคุณรักคุณมากแค่ไหนเขาอาจจะไม่เคยพูดเลยด้วยซ้ำเขายังต้องการคุณค่ะสิบดาบ จากกันไปแล้วเลิกกันไปแล้วห่างกันไปแล้วอ่ะมาดูซิว่าในความสัมพันธ์นี้ทำไมถึงไม่ชัดเจนคะ เพราะอะไรความสัมพันธ์นี้ถึงไม่ชัดเจน ทำไมเขาไม่ชัดเจนกับคุณหรือคุณไม่ชัดเจนกับเขาไหนดูซิสาเหตุของความไม่ชัดเจนคืออะไรความสัมพันธ์นี้ทำไมไม่ชัดเจนคะ ทำไมถึงไม่ชัดเจน เจ็ดถ้วยเพราะมีคนไม่เลือกค่ะ Judgment การปลดปล่อย King of Swords มีคนใจร้อนเอาแต่ใจ The Empress การเริ่มต้นใหม่ ในความสัมพันธ์ The Moon ถามว่าทำไมความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมีใครบางคนที่ปิดบังซ่อนเร้นเรื่องราวต่างๆไว้โดยที่อีกฝ่ายไม่รับรู้พออีกฝ่ายมารับรู้เรื่องราวต่างๆแล้ว ความสัมพันธ์มันเลยต้องจบกัน แต่ถามว่าจบกันเลยไหมยังยังคิดถึงกันยังอะไรอาวรณ์ยังเป็นทุกข์ เขาอาจจะมีแม่ของลูกของเขาอยู่แล้วก็ได้ในความสัมพันธ์นี้ซึ่งคุณรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีทำไมถึงไม่ชัดเจนเหรอชัดเจนไม่ได้ค่ะ ชัดเจนไม่ได้ในความสัมพันธ์ต้องปิดบังซ่อนเร้นชัดเจนไม่ได้ทำไมเป็นเดอะโมน ทำไมชัดเจนไม่ได้ ทำไมเพราะมีรักซ้อนค่ะ รักครั้งนี้เป็นรักซ้อน The Hermit คุณอาจจะคุยกับราศีกันย์ราศีมีน เพราะความรักนี่เป็นความลับมานานแล้ว มันชัดเจนไม่ได้ จริงๆในสถานการณ์นี้น่าจะต่างคนต่างรู้ว่าว่าใครคนหนึ่งที่มีครอบครัวแล้วแน่ๆ King of Cup รักนะแต่เลือกไม่ได้ เขามีครอบครัวแล้ว ใครบางคนในที่นี้มีครอบครัวแล้วหรือต่างคนต่างมีครอบครัวก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นชัดเจนไม่ได้ โลกรู้ไม่ได้ ชาวบ้านรู้ไม่ได้ มันชัดเจนไม่ได้อยู่แล้ว คุณรู้เขารู้ หรือไม่เขาก็รู้แต่คุณไม่รู้ หรือเขารู้ ต่างคนต่างรู้กันและยอมรับกันประมาณนั้น มันชัดเจนไม่ได้ เปิดเผยไม่ได้ มันเป็นลักลับลับ รู้กันอยู่สองคน แต่ระวังความลับมันถูกเปิดเผยออกมาแล้วน่ะ ยังเก็บกอดกันไว้ตรงนี้ ยังบอกรักกันสามถ้วย third party ค่ะ ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนไม่ได้ เพราะมีใครมีทางเลือก ทางเลือกสาม สามถ้วยคือ choice choice หรือความรักครั้งนี้มี third party เพราะฉะนั้นเนี่ย ความรักครั้งนี้ชัดเจนไม่ได้ค่ะ โอเคไหม เขาล่ะ อยากชัดเจนไหม เขาอยากชัดเจนกับคุณไหม เขาอยากชัดเจนกับคุณไหมคะ King of Pentacle King ถือเหรียญ เขาอยากได้ความมั่นคงค่ะ แต่ไม่ได้อยากได้ความชัดเจน Six of Wands เขาต้องการให้คุณกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์นี้ Four of Swords ทุกอย่างพักเบรกนิ่งเฉย เจ็ดเหรียญ ความสัมพันธ์ที่มันไป Ace of Cup เขาอยากชัดเจนไหม Chariot มันมีความแตกต่างระหว่างวัย ศาสนา วัฒนธรรมระทาง ระยะทาง Page of Swords ชัดเจนไม่ได้ค่ะ มันชัดเจนไม่ได้ The Sun ถามว่าเขาอยากชัดเจนไหม เขาไม่ได้อยากชัดเจน แต่เขาจะบอกว่าเขารักคุณ คุณเคยเป็นความมั่นคง เป็นความมั่นคง คุณน่าจะรู้รับรู้อยู่แล้วหรือเปล่า หรือเขาเองก็รับรู้อยู่แล้วในความสัมพันธ์นี้ต่างคนต่างชัดเจนไม่ได้ ถามว่าเขาอยากชัดเจนไหม อยากชัดเจนไหมไม่ คุณเป็นความสุขของเขา เขาอยากให้คุณอยู่ตรงนี้ อยากให้คุณไปข้างๆ อยากให้คุณไม่ไปไหน อยากให้คุณกลับมาอยู่ข้างๆของเขา อยู่ในความรักที่เป็นความลับ อยู่กันอยู่สองคน รู้กันอยู่สองคน เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถามว่าเขาอยากชัดเจนไหม เขาชัดเจนไม่ได้ แต่เขาบอกว่าเขาสามารถมั่นคงกับคุณได้ไปเรื่อยๆ มีเราสามคนแล้วไปด้วยกัน ได้ เขาบอก แต่ชัดเจนไม่ได้ คุณล่ะ อยากชัดเจนไหมคะ คุณอยากเป็นตัวจริงไหม และคุณอยากชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ไหมคะ คุณอยากชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ไหม คุณอยากชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ไหม The Tower ไม่ละ คุณบอกจบเถอะ ทั้งๆที่คุณยังต้องการ ถามว่าคุณต้องการไหม คุณต้องการ คุณต้อง คุณรักเขา คุณอยากได้ความสัมพันธ์นี้ไว้นะ คุณอยาก คุณอยากให้เขาชัดเจนกับเราสองคน The Devil คุณรู้เขารู้หรือเปล่า ต่างคนต่างรู้ว่า ต่างคนต่างรู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ซ้อน คุณยอมรับได้ เขายอมรับได้ ถามว่าคุณอยากได้ความชัดเจนไหม อาจารย์มองว่า จริงๆคุณก็อยากได้นะ ความชัดเจนอะเพราะคุณสงสัย ไพ่ของ Knight of Swords การสงสัย การอยากพูด อยากคุย อยากเคลียร์ว่าในความสัมพันธ์นี้เราเป็นอะไรกัน เรายังเป็นคนที่เรารักกันอยู่ไหม เรายังเป็นคนที่มั่นคงกันอยู่ไหม เรายังเป็นคนที่สามารถเดินกันไปได้อยู่ไหม มันเป็นความชัดเจนไม่ได้ก็จริง แต่คุณยังคุณอยากได้ความสัมพันธ์ที่เป็นลับๆแบบนี้ไปอีกนาน แต่ให้เขาใส่ใจ ให้เขาดูแล ให้เขาไม่เพิกเฉยต่อความรู้สึกของคุณ คุณเริ่มสงสัยว่าเขาเริ่มไม่รักคุณ แล้วไปมีคนอื่นอีกหรือเปล่า นอกจากคนของเขาหรือเปล่า เตรียมเพลส คุณสงสัยว่าเขาคิดอย่างไงกับคุณกันแน่ คุณสงสัยว่าเขาเนี่ยยังรักคุณเหมือนที่ตอนที่คุณยอมรับเขาได้ไหม แต่คุณเองยังยอมรับเขาได้ ยังไปกันได้ แต่เขาทำเมินเฉย คุณทะเลาะกับเขาในเรื่องของเรื่องไม่เป็นเรื่อง เรื่องของความหึงหวง คุณอยากได้ความสัมพันธ์นี้ คุณยังรักเขามาก คุณยังผูกพัน ยังฝันเห็น ยังคิดถึง ยังต้องการ ยังบางครั้งคุณพร้อมจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ ขอให้เขาใส่ใจ ขอให้เขารัก ขอให้เขาเหมือนเดิม อาจารย์ว่าคนคนนี้เริ่มเปลี่ยนไปแล้วค่ะ ความสัมพันธ์นี้ คุณอยากได้ความชัดเจน คือความชัดเจนว่าเขารักคุณอยู่ไหม เขายังต้องการคุณอยู่ไหม เขาทำไมเปลี่ยนไป ทำไมเขาไม่เหมือนเดิมกับเรามากกว่า กับความชัดเจนเนี่ยคุณไม่ต้องการแล้วล่ะ แต่คุณอยากรู้ว่า คุณอยากรู้ ว่าเขามีคนอื่นอีกไหม สิ่งที่คุณอยากได้ไม่ใช่ความชัดเจน เพราะคุณรู้อยู่ว่าคุณชัดเจนกับเขาไม่ได้ หรือไพ่เป็นไวเบอร์ซ่า เขาชัดเจนกับคุณไม่ได้ คุณรู้ทั้งรู้ แต่คุณกำลังสงสัยว่าเขาแอบไปมีคนอื่น นอกจากความสัมพันธ์ของเราสองสามคนนี้อีกหรือเปล่า ตั้งหาก คุณอยากให้เขาอยู่กับคุณแบบนี้ไปนานๆ คุณอยากให้เขารักคุณเหมือนที่คุณรักเขา อยากให้เขาสนใจคุณเหมือนที่คุณสนใจเขา แค่นั้น ชัดเจนไม่ต้อง ชัดเจนไม่ต้อง แต่ว่าต้องอย่าคลุมเครือ ชัดเจนกับฉันหมายถึงว่าเธอยังรักฉันไหมอะมาคุยมาพูดกันสิ เธอจะเอายังไงกับฉัน ในความสัมพันธ์นี้เธอไปมีคนอื่นไหม เธอไปรักคนอื่นแล้วใช่ไหม เธอไปมีคนใหม่แล้วใช่ไหม นั่นแหละคือสิ่งที่คุณต้องการ คุณรอคอยเขามาเคลียร์ คุณยังรักเขาอยู่ คุณยังอยากจะไปกับเขาแบบนี้ บางครั้งคุณอาจจะอยากจบกับความสัมพันธ์ เพราะคุณเริ่มรู้สึกว่าเขาไปมีคนอื่นค่ะ คุณอยากให้ความรักของคุณกลับมาเหมือนวันเก่าๆ แต่คุณทำอะไรไม่ได้ เพราะคนทำไม่ใช่คุณ คือเขา โอเคไหม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y มีคำถามทิ้งไว้ที่ใต้คลิปค่ะ อาจารย์จะไปเอาคำถามที่ใต้คลิปคุณมา แล้วก็เอามาเป็นคำถามในคอนเทนต์ต่อไป โอเคไหม อยากรู้อะไร เดี๋ยวอาจารย์ถามให้ ให้ไพ่ตอบคุณนะคะ ดูไว้เป็นแนวทาง ดูไว้เป็น guideline ดูไว้เป็นการชี้แนะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ โชคดีนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ